สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าวันนี้จะไม่ได้มาสอนแต่งหน้าใดๆนะคะ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับเมคอัพด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับสกินแคร์ด้วยนะ แต่ก็เป็นเกี่ยวกับ beauty อยู่ดีนะคะ วันนี้นะคะเห็นหัวผิงกระเซาะกระเซิงแบบนี้นะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ ถึงฤกษ์เวลาสระผมแล้วนั่นเอง <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ผิงก็จะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการดูแลเส้นผมนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นการบำรุงนะคะ มันไม่ใช่การบำรุง แต่มันเป็นการดูแลเส้นผมทำความสะอาดเส้นผมอย่างล้ำลึกนั่นเองนะคะ อย่างที่รู้ๆกันนะคะ คือผิงเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำสีผมมากนะคะ เพราะฉะนั้นผม จะเป็นแบบนี้ นะคะ ซึ่งมันไม่โอเคเท่าไหร่ใช่ไหม แต่ทำไงได้อะคนแบบเอ้ยอยากทำอะไรเงี้ย เพราะว่าผมหนึ่งผมก็เป็นบุคลิกภาพของตัวเราด้วยนะคะ เสริมสร้างความมั่นใจไม่แพ้การ แต่งหน้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการแต่งหน้าก็เหมือนกันนะคะ การแต่งหน้าก็จะต้องเราแต่งแล้วเราก็ต้องมีการลบเครื่องสำอางให้หมดจดใช่ไหมคะ เพื่อรักษาสภาพผิวหน้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดี เวลาที่เราแต่งหน้าเราก็จะแต่งติดทนขึ้นเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ เส้นผมก็เช่นกันนะคะ การที่ผมของเราเนี่ยไปเจอเคมีสารเคมีมาเยอะๆเนี่ย ก็ส่งผลเสียต่อผมเราเช่นกันนะคะ เหมือนเมคอัพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นก็จะเกิดขึ้นเป็นเช่นนี้ค่ะ ผมเป็นสังกะตังแล้วก็แห้งกรอบ ร้ายแรงสุดคือ ผมร่วง ผมร่วงมาก เพราะว่าผิงคนที่ทำเคมีค่อนข้างหนักนะคะ ก็เลยวันนี้จะมาบอกวิธีนอกจากการทำทรีทเมนต์อยู่ที่บ้านง่ายแล้วนะคะ ผิงก็จะมีวิธีการทำ Detox ผมด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมที่ดีมาก ซึ่งน่าสนใจ เราไม่ต้องไปทำที่ร้านทำผมเลย หรือสำหรับที่คนที่มีคุณแฟนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แบบ เราไม่ต้องให้คุณแฟนไปนั่งรอเราที่ร้านนั่งรอเป็น 3-4 ชั่วโมงอะไรเงี้ย เราสามารถทำง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ ซึ่งมันสะดวกสบาย แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าการ Detox ผมไม่ใช่การบำรุงผมนะคะ เป็นการทำความสะอาดผม ทำความสะอาดสารเคมี ซึ่งผิงคิดว่าตัวนี้มันดี ค่อนข้างที่จะดี ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้หญิงที่ทำสารเคมีกับผมมาเยอะนะคะ แต่มันเหมาะรวมถึงการใช้แบบเราต้องไปเผชิญ <laughs> มลภาวะทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าควันรถเมล์นั่งวินมอไซค์ บลาบลาบลาขึ้น BTS เจอร้านขายหมูปิ้ง ควันติดหัว นั่งปิ้งหมูกระทะอะไรมากมายนะคะ นั่นก็เป็นมลภาวะหนึ่ง รวมถึงแสงแดดด้วยนะคะ นี่ตัวดีมากๆเลย UV จากแสงแดด เราไม่สามารถทากันแดดที่ผมได้ เพราะฉะนั้นผมเราก็จะแห้งเสียและโดนทำร้าย ไม่แพ้กับการโดนทำเคมีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราล้างมลภาวะออกจากเส้นผมซึ่งเป็นเรื่องดี นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะผิงก็จะมาสอนวิธีการใช้เจ้าผลิตภัณฑ์ Detox ผมนะคะ ซึ่งทำได้ง่ายๆได้ที่บ้านนั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวโลแลนเนี่ยโดยปกติแล้วผิงใช้ผลิตภัณฑ์ของโลแลนในการผิงซื้อมาใช้เองนะคะ ซื้อมาใช้ด้วยความไว้วางใจนะคะ ซื้อมาใช้เองในขั้นตอนการทำทรีทเมนต์นะคะ ถ้าเกิดสาวๆรู้จักนะคะเจ้าตัวกระปุกเขียวเหลืองเดี๋ยวผิง
นี่นะคะเจ้าตัวกระปุกเขียวเหลืองที่ผิงบอกนะคะ ตัวนี้นะคะผิงก็ search ในเน็ตดูเอาเพราะว่าผิงเป็นคนที่ผมแห้งเสียมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ พยายามแล้วอะมันก็ไม่ได้ผลมากอะไรเงี้ยมันก็ดีหลังจากเราสระผมเสร็จอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ผมของผิงเองนะไม่ค่อยรับสารบำรุงได้ดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะผิงก็เลยจะมาดีท็อกซ์ผมของตัวเองนะคะเพื่อที่จะได้รับสารบำรุงจากการทำทรีทเมนต์หรือครีมนวดนะคะได้อย่างล้ำลึกได้ดีขึ้นผมจะได้กลับมาดูดีอีกครั้งนะคะอย่างเราจะรู้ได้ไงว่าเราแบบเฮ้ยผมเราแย่มากมีสารเคมีตกค้างเจอมลภาวะมาเยอะแยะได้จากที่ว่าแบบหลังสระผมแล้วเราจะรู้สึกแบบผมมันเร็วแบบ แป๊บเดียวก็มันแล้วถึงกับแบบเราจะต้องสระทุกวันเลยอะไรเงี้ยหรือไม่ก็รู้สึกว่าผมเราไม่สะอาดอะทั้งๆที่เราสระสะอาดแล้วแบบสะอาดจนหัวหนังจะลอกอยู่แล้วอะอะไรเงี้ยแต่มันก็รู้สึกแบบหนักผมรู้สึกเหมือนคือจนผิงเป็นอะจนผิงต้องเลิกใช้พวกผลิตภัณฑ์สระผมที่เป็นซิลิโคนออกไปเลย เพราะว่าคิดว่ามันคงมาเคลือบผมแล้วทำให้ผมหนักผมลีบผมแบนนะคะยิ่งเป็นคนผมน้อยด้วยนะแล้วก็มีกลิ่นอับอะไรเงี้ยคือที่หนังหัวอะไรประมาณนี้นะเพราะว่ามันแบบ ไม่รู้สิคือเราไม่ใช่เป็นคนสกปรกนะเว้ยแต่ว่าคือมันมีกลิ่นอับอะคือเคยเป็นปะคือมันจะมีกลิ่นอับซึ่งอะไรเพิ่งสระผมเลยนะเนี่ยอะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้นะคะคือแบบหนักใจมากแล้วบังเอิญโชคดีนะคะผิงได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผิงก็อยากเอามานำเสนอนะคะซึ่งเจ้าตัว Lolane Detox นะคะ เขาออกมา2สูตรด้วยกันนะคะสำหรับสูตรทำสีผมนะคะแล้วก็สูตรคนผมมันนะคะซึ่งผิงก็จะใช้สลับ2สูตรกันไปนะคะทั้งสูตรเจ้าทำสีผมนะคะซึ่งสำหรับวันที่ช่วงที่ผิงทำสีผมใหม่ๆนะคะผิงก็จะทำตัวนี้เพื่อสำหรับแบบมันจะมี ดอกน้ำเจ้าตัวนี้นะคะสีชมพูเนี่ยมันจะมีดอกน้ำมันทานตะวันนะคะช่วยในเรื่องถนอมเม็ดสีของผมด้วยนะคะมันก็จะมีกลิ่นตะไคร้หอมนะคะช่วยดับกลิ่นอับบนหนังศีรษะของเราซึ่งดีมากๆรักมากเลยอะแล้วก็มีเจ้าตัวผงถ่านนะคะรู้สึกจะเป็นผงถ่านจากต้นสนฝรั่งเศสนะคะคือเจ้าตัวพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้อย่างตัวนี้นะคะมันเป็นโคลนนะคะโคลนทุกคนคงรู้อยู่แล้วเนาะว่าโคลนมันช่วยในการดูดซับสิ่งสกปรกนะคะออกจาก ผิวหน้าเราผิวเรา <laughs> แล้วก็มาใส่ในผลิตภัณฑ์ทรงผมเนี่ยก็จะเกี่ยวกับดูดสารเคมีออกจากผมเรานะคะเป็นว่าเจ้าตัวสูตรนี้นะคะเหมาะสำหรับคนทำสีผมนั่นเองนะคะส่วนเจ้าตัวนี้นะคะก็ผิงจะใช้ในวันที่แบบโคนขึ้นแล้วอะไรเงี้ยอย่างตอนนี้ก็โคนเริ่มขึ้นแล้วแล้วก็เริ่มปล่อยสีผมให้มันเฟดออกไปเรื่อยๆนะคะผิงก็อยากบำรุงให้รู้สึกเหมือนชุ่มชื้นคืออย่างเจ้าตัวนี้นะคะก็จะเหมาะกับ คนผมมันนะคะหนังศีรษะมันผิงก็เป็นคนหนึ่งที่หนังศีรษะมันค่อนข้างเร็ว ถ้าช่วงไหนที่ปล่อยสีผม fade ไปแล้วเนี่ยไม่อยากจะรักษาสีผมแล้วเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้ ซึ่งเจ้าตัวนี้มันมี ส่วนผสมจากน้ำแร่บริสุทธิ์จากฝรั่งเศส แล้วก็มีส่วนผสมจากเปลือกไม้อินคาอัลบานะคะ ในการบำรุงเส้นผมของเรานะคะ แล้วก็ดูดซับความสิ่งสกปรกนะคะ สิ่งตกค้างนะคะ และความมันส่วนเกินนะคะทำให้แล้วก็ดูความมันส่วนเกิน แต่ยังคงความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะและเส้นผมนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเน้นเพิ่มการบำรุงเข้าไปด้วย แล้วก็มีพวกตัวน้ำมันจาก Tea Tree Oil อะไรประมาณ Tea Tree Oil ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเจ้าตัว Tea Tree Oil เนี่ยช่วยในการลดการอักเสบฆ่าเชื้ออะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคนผมมันจะมีอาจจะมีเชื้ออะไรอย่างเงี้ยบนหนังศีรษะค่อนข้างง่ายนะคะ กลิ่นอับเอยอะไรเอยเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเจ้าตัว Tea Tree Oil เนี่ยก็จะไป ช่วยในเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีส่วนผสมของวิตามิน E ในการทำให้เส้นผมแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นตัวเนื้อผลิตภัณฑ์สีฟ้าแบบนี้นะคะ หอมมากๆ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ พิงก็จะมาสอนวิธีการใช้ให้ดูนะคะ เจ้าตัวสูตรนี้แล้วกันนะคะ
เป็นทรีทเมนต์ดีท็อกซ์น้ำแร่นะคะ ในการบำรุงเส้นผมแล้วก็ปรับสมดุลให้ผมไม่มันเร็วนะคะสำหรับคนผมมันนั่นเองนะคะ แล้วก็ผิงก็เห็นผมเปียกมาอย่างนี้นะคะ ผิงไปสระผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ผิงก็จะมาทำดีท็อกซ์นะคะ อย่างที่บอกว่าผิงจะใช้สูตรสำหรับคนผมมันนะคะ เจ้าตัวสีฟ้านะคะ แล้วก็ ควักผลิตภัณฑ์มาชโลมให้ทั่วเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวนี้นะคะ มันไม่ใช่ขั้นตอนการบำรุงเส้นผมนะคะ แต่ว่ามันเป็นการ ล้างสารเคมีทั้งหมดนะคะ จากเส้นผมเราออกไปนะคะ เพื่อไปส่งเสริมขั้นตอนการบำรุงต่อไปนะคะ นั่นเอง พอหลังจากเราดีท็อกซ์เสร็จแล้วเราก็ใช้บำรุง ผิงก็จะใช้ตัวบำรุงตัวประจำนะคะ ก็คือของโรแลนด์ตัว เขียวเหลืองนั่นเองนะคะ แบบเมนทอลนะคะ ชอบมากๆเลย ผิงว่าสนุกแล้วก็ทำเองได้ที่บ้านด้วย หมักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ เพื่อให้ เจ้าตัว นี้นะคะ เจ้าตัว Detox ได้เข้าไปทำงานดูดซับ สารเคมีต่างๆนะคะ จากเส้นผม เอาล่ะ ระหว่างที่เรา หมักเส้นผมนะคะ เรามาพูดถึงวิธีการใช้เจ้าตัวนี้ดีกว่าว่า ปกติเขาใช้กันยังไงนะคะ ก็คือ 1 สระผมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ชโลมให้ทั่วเส้นผมเหมือนอย่างที่ผิงทำเมื่อกี้นะคะ ซึ่งเลือกสูตรให้ตรงกับความต้องการของตัวเองนั่นเองนะคะ อย่างผิงเนี้ย ใช้มัน2สูตรเลยแล้วแต่ช่วงอะไรเงี้ยผิงแนะนำนะคะว่าให้ทำ ช่วงแรกๆให้ทำค่อนข้างติดต่อกันนิดนึงนะคะแบบทำ 3-5 ครั้งนะคะต่อสัปดาห์แล้วก็ช่วงแรกก็ทำติดต่อกันนะคะเพื่อให้ได้มันได้ผลนะคะมันจะได้ Detox ออกเรื่อยๆเหมือนกับการที่เรา Detox ร่างกายอะไรเงี้ยนะคะเราต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ทำประจำสม่ำเสมอ ทำติดต่อกันประมาณ2อาทิตย์นะคะก็จะได้เห็นผลรู้สึกได้เลยนะคะหลังจากที่ทำ Detox แล้วเนี่ยผิงก็จะไปทรีทเมนต์เจ้าตัวนี้นะคะ นอกจากจะทำ 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะถ้าให้ผิงแนะนำนะผิง สูตรที่ผิงใช้ทำนะคะก็อาจจะไม่ได้เราไม่ได้สระเป็นคนสระผมทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวหนังศีรษะมันจะแห้งลอกแล้วก็ผมมันเร็วนะคะผิงก็จะใช้เป็นวันเว้นวันนะคะเราอาจจะทำตารางของเราไว้ก็ได้นะคะเป็นแบบ Detox วันเว้นวันอะไรเงี้ย ทุกครั้งที่เราสระผมนะคะในช่วงอาทิตย์แรกแล้วก็อาจจะเว้นไปสัก ถ้าเกิดเราทำอาทิตย์ละ3ครั้งเนี่ยก็อาจจะเป็นจันทร์พุธศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์เว้นว่างไปบำรุงผมไปเรื่อยๆนะคะพอถึงช่วงหลังๆแล้วนะคะหลังจากที่เราทำติดต่อกัน ประมาณ 1-2 สัปดาห์เรียบร้อยนะคะแล้วก็ ให้เน้นการบำรุงไปเรื่อยๆนะคะ เราจะสังเกตได้เลยว่าผมนั้นดีขึ้นมากจริงๆนะคะ เมื่อกี้นะคะผิงเปิดเล่นๆนะคะเจ้าตัวโรแลนด์เขาจะมี peel ตรงนี้นะคะให้แกะออกนะคะเป็นการอ่านข้อมูลข้างในนะคะ เดี๋ยวผิงจะอ่านให้ฟังนะคะเขาบอกว่าทำไมถึงต้องใช้ติดต่อกัน 3-5 ครั้งในช่วงแรกนะคะเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ มันจะช่วยดูดซับ คือเหมือนการล้างเหมือนการดูดมาจากภายในนะคะแล้วมีหลายชั้นเคมีที่มันลงเข้าไปลึกๆเนี่ยมันดูดครั้งเดียวไม่หมดถูกไหมแล้วก็ต้องมีการดูดออกหลายๆครั้งนะคะเพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้นแล้วเขาก็บอกว่าการทำครั้งแรกหรือช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ผมกระด้างนะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้คู่กับเจ้าตัวทรีทเมนต์ที่คุณใช้ประจำนะคะก็จะได้ผลดียิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเมื่อสารเคมีมันหลุดออกไปเรื่อยๆเมื่อไหร่นะคะเราก็จะสัมผัสถึง ความเบาสบายของผมมากยิ่งขึ้นนะคะ มันจะรู้สึกได้เลยว่าเราจะไม่หนักหัวไม่หนักผมไม่รู้สึกมีอะไรรู้สึกเบาสบายเส้นผมมากยิ่งขึ้นยังไง เวลาซื้อมานะคะลองแกะอ่านข้อมูลดูตรงนี้นะคะเพื่อเป็นความรู้ดูก็ได้นะคะ ซึ่งมันดีมากๆเลย มันเก๋อะแบบแกะและสาวๆคนไหนนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์ของโรแลนด์เนี่ยอยากรู้ว่าเราจะไปหาซื้อได้ที่ไหนนะคะแล้วก็ราคากี่บาทนะคะสามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปตอนนี้มีวางขายแล้วนะคะแล้วก็กระปุกขนาดเท่านี้นะคะ250 กรัมนะคะ250 กรัม190 บาทถูกมากอะแล้วใช้ได้หลายครั้งด้วยลองไปหามาเล่นดูกันได้นะคะแล้วหลังจากนี้ผมของเราก็จะ เอาตอนนี้รู้สึกว่าต้องไปล้างออกแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพิงล้างแล้วก็เป่าไดร์แห้งให้ดูเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีนะคะว่ามาดูกันว่าสภาพผมพิงจะเป็นยังไง หลังจากที่ผมแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ คือลืมบอกไปว่าเมื่อกี้ พิงไม่ได้บำรุงผมต่อนะคะ เพื่อที่จะได้ให้เห็นสภาพผมหลังใช้จริงๆนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงคะตอนนี้นะคะความรู้สึกคือ บางเบาแล้วก็สบายเส้นผมมากๆ ไม่รู้สึกเหนอะหนะแล้วก็ผมพลิ้วดีมากๆเลย คือผิงอันนี้ไม่ได้บำรุงอะไรนะคะ ใช้คือสระผม ไปนิดหน่อยนะคะสระผมรอบเดียวนะคะ แล้วก็ นิดเดียวจริงๆ แล้วก็ ใช้เจ้าตัว Detox นะคะ ซึ่งสูตรที่ผิงใช้นี่คือ Intense Care Detox Mineral Treatment นะคะ เป็นสูตรสีฟ้านะคะสำหรับคนผมมันนะคะ ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมนะคะ แล้วก็ช่วยดูดซับความมันออกจากหนังศีรษะและเส้นผมนะคะ เพื่อปรับสมดุลแล้วก็ ดูดมลภาวะออกจากเส้นผมด้วยนะคะ โอเค อย่างที่บอกนะคะว่า ของถูกและดีมีในโลกจริงๆนะจ๊ะ แล้วก็เลือกสูตรได้ตามความพึงพอใจของตนเองเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าพิงใช้ทั้งสองสูตรนะคะ แล้วแต่ช่วงสภาพผมตามที่ต้องการนะคะ ก็หาซื้อได้ที่ห้างชั้นนำแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ พิงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าใช้ยังไงทำไมมันถึงดีแล้วมันมาจากอะไรหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook ของ Lolane นะคะ แล้วก็ เว็บไซต์ของ Lolane นะคะแฟนเพจอะไรนะคะ สามารถเข้าไปติดต่อดูสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆเต็มใจที่จะตอบคำถามอย่างแน่นอนนะคะและสำหรับวันนี้นะคะ พิงขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. Let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go. And every road you take will always lead you home. Oh.